คือในตัว RS เนี่ยจะมีแค่เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับแล้วมันไปรวมกับตัวชุดแต่งสีดำที่เป็น two-tone ของเขาเนี่ยมันเลยดูแบบจมๆไปนิดหนึ่งนะตรงนี้ขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะ โอเคดูดีเลยแล้วเราจะไปขยายความในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาชมนะกับ New ISUZU MU-X ใหม่นะทุกคนซึ่งตัวที่จะมาทุกคนดูกันน่ะเป็นตัว RS นะครับเปรียบเสมือนตัวท็อปเหนือท็อปขึ้นมาอีกทีหนึ่งคือเป็นรุ่นที่เขาเนี่ยท็อปขึ้นมาจากรุ่น Ultimate อีกทีหนึ่งนะครับที่เป็นตัวท็อปเดิมอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันหน่อยว่าในรุ่น RS เนี่ยมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างมีการเพิ่มเติมระบบอะไรเข้ามาบ้างนะก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ มาทุกคนเดี๋ยวขอเริ่มที่ตัวของรุ่นที่จะขายก่อนนะทุกคนคือในรอบนี้จะมีทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกันนะครับคือในตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นตัว Active นะครับแล้วขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวของ Elegant นะแล้วก็จะมาเป็น Ultimate แล้วก็ตัว RS ตัวนี้นะครับแล้วก็เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์เดิมมาทุกคนจะมีอยู่สองเครื่องยนต์ด้วยกันนะครับคือตัวแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับและอีกหนึ่งเครื่องเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดเนี่ยสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะซึ่งทั้งสองเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์หกสปีดทั้งคู่นะทุกคนแต่ว่าใน choice ที่เราจะเลือกได้เนี่ยคือในตัว RS เนี่ยจะมีแค่เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับและในตัว RS เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวเหมือนกันนะทุกคนที่สามารถเลือกระบบขับสี่ล้อได้ครับคือรุ่นรองลงมาจากตัว RS เนี่ยจะเป็นระบบขับสองล้อหมดเลยนะทุกคนแล้วก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หรือว่าจะเอาเครื่อง สามจุดศูนย์ นะแต่ว่าในตัวเริ่มต้นที่เป็นตัว Active เนี่ยจะเลือกได้แค่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และขับสองนะทุกคนอ่ารายละเอียดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่คันนี้กันต่อในตัว RS คันนี้นะคือในตัวนี้เขามีการตกแต่งอะไรต่างๆมาเนี่ยเพิ่มความสปอร์ตอะไรมากยิ่งขึ้นอย่างแรกเลยกระจังหน้าใหม่นะเป็นแบบสีดำนะทุกคนแล้วก็จะมีโลโก้ RS ตรงนี้มาให้ด้วยนี่สีดำแล้วก็มีลวดลายสีเขียวตรงนี้นะด้านล่างนี่สปอยเลอร์ด้านล่างก็เป็นสีดำคือเอาง่ายๆทุกคนคันนี้การตกแต่งจะเป็นแบบ two-tone นะครับไฟหน้าไฟท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่แต่ตัวไฟหน้าเนี่ยจะมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นมีเดินกรอบสีดำนะสีแบบ gloss black มาให้ตรงไฟตัดหมอกก็เป็นกรอบสีดำอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆทุกคนนี่โป่งซุ้มล้อนี้ก็ได้เป็นสีดำเงานะดูมีความสปอร์ตมากล้อคันนี้นะครับจะได้มาเป็นล้ออัลลอยนะขนาดยี่สิบนิ้วสีดำแล้วก็มีลวดลายสีเขียวอย่างนี้ซึ่งในรุ่นรองลงมาที่เป็นตัว Ultimate นะทุกคนจะเป็น ร้อยยี่สิบ นิ้วเหมือนกัน แต่จะเป็นอีกสีหนึ่ง แต่ในตัวของ Elegant แล้วก็ตัว Active เนี่ยขนาดล้อจะเล็กลงไปตามรุ่นย่อยของเขานะ อย่างตัว Elegant เนี่ยล้อ สิบแปด ตัว Active เนี่ยล้อ สิบเจ็ด แล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องสีเนี่ยคือคันนี้เป็นสีขาวทุกคน แต่ว่ารอบนี้เขามีสีใหม่เข้ามาสีหนึ่งจะเป็นสีเทาเนาะ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าคันนี้จะเป็นสีขาวเนาะ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วสีนี้ นี่บริเวณนี้มีกรอบสีดำโลโก้ อาร์ เอส มีมาให้ ผมว่าโลโก้ อาร์ เอส เนี่ยทุกคนมันดูแบบ มืดๆไปหน่อย มองไม่ค่อยเห็น แต่สีเขียวเนี่ยเด่นเลยทุกคน กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาให้ด้วยนะ ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยแปดจุด แล้วก็เรดาร์เนี่ยสองตัว เดี๋ยวเราจะไปขยายความในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยอีกทีหนึ่ง แต่ว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้คือมันจะมีให้เลือกแค่ในตัว อาร์ เอส ที่เป็นตัวท็อปนะครับ ในรุ่นย่อยอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้ ก็เป็นจุดที่อาจน่าเสียดายนิดนึง แต่ว่าในตัวท็อปเนี่ยมีการเติมเข้ามาก็ถือว่าเพิ่มความคุ้มค่า เพิ่มระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยให้มันดูแบบมีความพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่กรอบกระจกต่างๆก็ได้เป็นสีดำเงานะทุกคน เพราะปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเงินเหมือนสีโครเมียมอะไรอย่างงี้นะฮะ นี่บันไดด้านล่างก็ติดมาให้เป็นสีดำนะ มาคนเดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่มาดูด้านท้ายกันบ้าง นี่ทุกคนอีกจุดหนึ่งคือตัว อาร์ เอส เนี่ยโลโก้ MU-X กับโลโก้ อาร์ เอส ด้านหลังเนี่ยคือสีเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเงินมากนะ มันจะแบบเป็นเทาแบบเข้มๆดำๆนิดนึง มันจะมีความดุขึ้นมาหน่อยที่ผมบอกเวลามันไปรวมกับตัวชุดแต่งสีดำที่เป็น two-tone ของเขาเนี่ยมันเลยดูแบบจมๆไปนิดนึงนะตรงนี้ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยก็เป็นลวดลายใหม่นะ นี่มีการปรับแต่งให้มันดูความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ ไฟท้ายอะไรต่างๆก็ถือว่าดูดีมาก มาเดี๋ยวดูพื้นที่เก็บของกันนะครับ อ่า ที่เปิดเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะ นี่ อ่า เนี่ยพื้นที่แถวสามเนี่ยเราพับไว้แล้ว ก็จะสามารถเก็บของได้ ก็ถือว่าเยอะนะ ก็มาตรฐานนะฮะของรถแนวนี้ พื้นที่เบาะแถวสองเนี่ยก็พับลงไปได้อีก เผื่อใครจะเก็บของอะไรที่มันชิ้นใหญ่มากขึ้น ชิ้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ อ่า ก็สามารถใช้งานได้ ด้านล่างก็ เก็บของเพิ่มเติมได้เล็กน้อยนะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นซ่อนเงินนะทุกคน มันโล่งไปหน่อย มันไม่ค่อยมิดชิดนะ ซ่อนเงินอาจจะไม่ค่อย work นะทุกคนตรงนี้ อ่า นี่ก็ปิดลงมานะฮะ ตามปกติ อ่า ท้ายปิดไฟฟ้า นี่ มาทุกคนภายในเนี่ยเขาบอกว่าก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะ คือจะเป็นสีดำใหม่นะการออกแบบอย่างคอนโซลด้านหน้านะทุกคนก็เป็นสีดำใหม่จะเดินด้ายสีเทานะครับ แต่ว่าในเรื่องของเบาะคอนโซลต่างๆ ข้างประตูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีดำนะ แล้วก็เดินด้ายสีเขียวมาให้ แล้วก็ในตัว อาร์ เอส ตัวนี้จะมี Ambient Light มานะ เป็นสีแดงเนี่ยจะอยู่ตามประตู ตามตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่หน้าจอกลางใหม่นะขนาด เก้า นิ้ว ก็ที่ผมบอกไปเนี่ยเรื่องของกล้อง สามร้อยสิบ องศาเนี่ยการใช้งานเนี่ยมันก็ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์หน้าหลัง แปด ตัวเนาะแล้วก็มีตัวของเรดาร์เนี่ยสองตัว ก็คือเราเนี่ยสามารถเลือกมุมมองต่างๆเนี่ยเพื่อการใช้งานได้ง่ายเลยคือเราสัมผัสผ่านหน้าจอกลางไปเลยนะครับ คือมันก็ฟังก์ชันเนี่ยเข้ามาก็เพิ่มความคุ้มค่ามากขึ้น ผมว่าถือเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มมาเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ว่าก็จะอยู่แค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะ คือในตัวอื่นๆที่รองลงมาตัว RS ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้นะ ทุกคนก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนิดนึงละกันนะ นี่ตรงกลางตรงนี้ก็มี Type C มาให้นะทุกคนก็ถือว่าโอเค ปรับเปลี่ยนแล้วจะไม่ใช่เป็นตัวของ ยู เอส บี เอ แล้วนะฮะทุกคน นี่เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮติดตั้งมาให้หมดเนาะ หน้าจอกลางก็เป็นแบบดิจิตอลนะทุกคนขนาด เจ็ด นิ้วพวงมาลัยก็เป็นแบบว่า multifunction ปกติมาตรฐานเลยทุกคน นี่แล้วก็เรื่องของ เอ ดี เอ เอส นะฮะ คือ เอ ดี เอ เอส เนี่ยเขาก็มีการเพิ่มรายการต่างๆเข้ามานะ เพิ่มระบบความปลอดภัยเข้ามาเนี่ยมากขึ้นกว่าตัวก่อนหน้านี้นะเขาบอกที่เพิ่มมาเนี่ยประมาณ ห้า รายการ ถ้าบอกว่าถ้ารวมกับของเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีอยู่รวมๆประมาณ สิบเจ็ด รายการเนาะ ซึ่งที่เพิ่มเข้ามา ห้า อันเนี่ยมันก็จะเป็นพวกตัวของ lane keeping นะฮะ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนต่างๆ หรือว่าควบคุมแบบรถคันข้างหน้า แล้วก็จะมีในเรื่องของระบบแบบเบรกเวลาช่วยจอดด้วยนะ ตัวนี้ก็มีการใส่เข้ามาให้นะฮะ ก็จะมีรวมๆประมาณ สิบเจ็ด รายการทุกคน นี่เบาะหนังดูดีมาก ดูมีความกระชับอะไรเงี้ย เดินด้ายสีเขียวนะ ผมบอกไปตัดกับสีเทา ก็จะเป็นลวดลายของเขา มีโลโก้ RS ที่เบาะมาให้นะ อ่า ใช้ได้เลย ตรงนี้ที่บังแดดก็โอเคฮะ มีกระจกมาให้สองฝั่ง เมื่อกี้ผมลองเปิดดูแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูพื้นที่นั่งแถวสองกันต่อครับ มาทุกคนมาดูพื้นที่นั่งแถวสองกันหน่อยนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ตรงนี้ก็ปรับได้ Headroom มาทุกคนก็ถือว่าเหลืออยู่แต่ไม่ได้เยอะมาก Legroom เนี่ยเมื่อกี้ผมลองปรับเป็นระยะขับของผมนะ ก็พอเหลือใช้งานในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบมากมาย แต่ผมว่าก็ยังนั่งได้สบายๆอยู่นะอ่ะเนี่ยลองหย่อนตัวลงมาอะไรมาแล้วก็ยังถือว่าใช้ได้นะทุกคนนี่ดูก่อนปรับได้เปล่า เออปรับไม่ได้เลยทุกคนก็ต้องนั่งกันอย่างนี้แหละอ่าแล้วก็ด้านหลังมี Type C มาให้สองช่องนะเท่ากับด้านหน้ามีหนึ่งข้างหลังมีสองเท่ากับมี Type C มาให้เนี่ยสามช่องนะทุกคนก็โอเค ด้านหลังเอามาใช้งานได้แบ่งกันใช้ได้นะครับทุกคนเนี่ยอืมไม่ใช้ก็ปิดอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีช่องเก็บของได้เล็กน้อยนะตรงนี้ทุกคนเบาะด้านหลังเหมือนกับด้านหน้าเลยเดินด้ายสีเขียวสีเทาเป็นเบาะหนังอะไรอย่างนี้ดูดีมาก ด้านข้างประตูเนี่ยก็จะมีพวก ambient light อะไรต่างๆ มาให้เหมือนด้านหน้านะ ก็เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นในตัวท็อปตัวนี้นะ นี่แล้วก็เดี๋ยวดูคอนโซลกลางนิดนึงตรงนี้ เดี๋ยวเปิดไงนะ อ่า นี่ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ อ่า ถ้าไม่ใช้ก็ อ่า เก็บได้ตามปกตินะ นี่ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองพับเบาะแถวสองลงมาให้ดูก่อนนะ เนี่ยเราพับลงมาแล้วฝั่งหนึ่งนะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ทุกคนก็สามารถที่จะพับลงมาได้เลยมันจะเด้งอย่างนี้เราก็กดกลับลงไปนะ ให้มันล็อก อ่า นี่ เห็นไหมพื้นที่ภายในเนี่ยจะกว้างขวางขึ้นมากเลยสำหรับการขนของเก็บของต่างๆนะทุกคนก็ถือว่า อืม ขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะ โอเคดูดีเลย แล้วผมว่าการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยดูโอเคนะ ตัวนี้เดินด้ายสีเขียวเบาะหนังอะไรต่างๆ ambient light สีแดงอะไรเงี้ย ดูแบบมีความสปอร์ตมากขึ้นอะไรเงี้ยทุกคน เออ ดูดีเลย ใช้ได้ใช้ได้ นี่ ไม่ใช้ก็พับขึ้นมานะทุกคน นี่ อ่า มาครับ ก็หลังจากพาชมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นในเรื่องของราคากันอีกทีหนึ่งครับ ในวันที่ สิบสอง ที่จะถึงนี้นะ ว่าจะมีความคุ้มค่าอะไรขนาดไหนนะ ราคาเนี่ยจะเปิดมาที่เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยอาจจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกคนไปดูรถรุ่นอะไรกันอีกเนี่ย ก็รอติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย